นำพาทุกท่านมาชมการแข่งขันเรือยาว สนามบ้านท่าไห อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ คู่นี้เป็นการแข่งขันชิงที่ 3 ประเภทก ระหว่างเรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว ร่องน้ำแดง เรือดังจากบ้านโพนงาม จังหวัดอุบลราชธานี เจอกับเรือนางคำแปลง ร่องน้ำน้ำเงิน เรือดังจากบ้านกอก จังหวัดศรีสะเกษ รอบแรกเจ้าแม่ตะเคียนแก้วชนะครับ รอบนี้เป็นรอบกับสายน้ำ ดูว่าเรือนางคำแปลงจะแก้ตัวได้หรือไม่ ชมกันครับ
ออกมาในทันที
กรรมการพร้อม
เดี๋ยวนี้นะครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว อยู่ฝั่งแดง และนางคำติวไปนางคำแปลงนะครับ นับเงิน
ตะเคียนแก้วใน รอบก่อนหน้านี้มีคะแนนนำมาก่อน3 แต้ม เที่ยวนี้เจ้าแม่ตะเคียนแก้วจะทำได้หรือไม่ นางคำแปลงนั้น จะยอมความหรือไม่หรือจะมีเที่ยวที่3เกิดขึ้นก็ยังไม่ทราบไป มาดูมาชมกันครับในเที่ยวนี้ ความเร้าใจกำลังจะบังเกิดสู่สายตาพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมที่เคารพ นิ่งแล้วครับทั้งสองลำนิ่งแล้ว กรรมการชี้ธงที่หัวเรือ โอ้
เดินทางตามคนไปเป็นเที่ยวกลับสายน้ำดูกันดีๆในเที่ยวนี้ระหว่างนางคำแดงร่องน้ำน้ำเงินทะยานออกมาก่อนเล็กน้อยหรือจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำแดงที่ลุกออกยังบอกไม่ได้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างพี่ต่างที่นี่ที่ขับหันฝันผ่านมาเจ้าแม่ตะเคียนแก้วชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้นางคำแดงไปอยู่ร่องน้ำน้ำเงินจะดูว่าใครเป็นใคร
ดูสิว่าใครจะเป็นใครนางคำแปงก็จะยอมความก็ไม่จะดูจากสายตาในขณะที่นางคำแปงไม่น่าจะยอมความอยากชนะแน่นอนนางคำแปงร่องน้ำน้ำเงินเจอกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมีคะแนนนำมาแล้ว3 แต้มในขณะนี้เอาแล้วเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปในเที่ยวนี้จะมีเที่ยวที่ทำเกิดขึ้นหรือไม่ยังไม่ทราบได้ดูตามสายตาเอาแล้วเว้ยความเร็วเริ่มจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังจะได้ต่างคนต่างบนต่างบี้ต่างคนต่างหนีนี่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 เอาเลยนี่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 นางคำแปงจะหลีกคนหลายใจได้ไหมเอาแล้วเว้ยยังไม่ทราบได้จะขอทองแก้มกันด้วยก็ยังไม่ทราบได้เอาละไว้ต่างฝ่ายต่างใส่กันแล้ว
ไปกันแล้วนางคำแปลงลงน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำแดงหัวเรือตีน้ำพับพับพับฝีพายก็สั่นๆเร่งขยับตอนนี้ร่องน้ำน้ำเงินก็เร่งขึ้นมาทำท่าว่าจะเรียกว่ามาคอหอมแก้มกันไปแล้ว
จะกอดคอหอมกันไว้เจ้าแม่ตะเคียนแก้วเริ่มเคาะกระทุ้งแล้ว หนึ่งกระทงสองกระทงเริ่มบทวิ่งตีตีออกเข้าเส้น
ใช่ เรียบร้อย
เข้าเส้นชัยครับ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำแดง
กรรมการไม่รอช้า
ชนะครับ
ปักธง